สิริมังคะเล สัพพะเกตาคุณมาคุณบรมได้แต่งแล้ว ให้ลูกแก้วออกเป็นเมืองฤทธิเฮืองทะลงแทนนะ มื้อนี้แม่นมาหาคุณละคุณแทนได้แต่งแล้ว ให้ลูกแก้วจริงลงมาเป็นราชาสืบสร้าง เมืองยิ่งกว้างนาคอง วันปองเป็นโชคไตรโลกยอมลือชาจะลงอานุภาพยิ่ง เป็นเจ้าจอมยิ่งเมืองแม่นทะลงแทนฐานะลำเมื่อนี้ข้ามา ควรคงพญาจากทะลงทศราชพรหมนาถ เล่าแถมพรพระอิศวรหลอนแถมโชคพระนารายณ์ โยกสิทธิชัยท้าวสหัสนัย ปราสาทฝนดอกหาแก้วใจผ่องแผ้วบริสุทธิ์ อุตตมโชค อุตตมโยค อุตตมราชา อุตตมชัยยา อุตตมเศรษฐา วันนี้เป็นลาภะอันล้ำเลิศประเสริฐมงคลละ พาภัยราชาขึ้นทาลงแทนหายพ้ยแม่นวันดี กันนาชาลีเมืองเมืองโพสถิตอยู่เย็นใจ ท้าวศรีสนชัยภูวนาถนิมนต์ราชบุตตาให้เป็นราชาดังเก่าเป็นเต้าเล่าสองที่วันนี้แม่นวันดีวันดีถีทั้งห้า เจ้าฟ้าเราแถมคุณ พรหมมาปุ่มกองราชพรแก้วอาจสิบประการนา วรสารโตองอาจสนโสอาจดอกเล่งโน วันนี้โพธิญาณนอฟ้าเตชะกา กลัวสิ่งทั้งหลายจึงยายยังพระพร และความจุ่มลงมาตุ่มถุงควรน้ำ ให้หายกังวลและเดือดร้อน สาปะขอก่อนในภายไป ทั้งภายในและภายนอกแดนดาวขอบขีรี พระฤาษีสิทธิเดชจบเพศพร้อมดอกอาคม นิยมประสิทธิ์ประสาทพรแก้วอาจดอกดวงดี ชัยมังคละราศีก็หากดอกแม่นแท้ดอกดีเลียง ราศีสีสิทธิพระพร บวรแว่นวิเศษอติเรกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคละสวัสดีไมตรี จงมีแก่ท้าวพญาเสนาและอำมาตย์ศรีธาตุ ราชกุมารให้อยู่สุขสำราญ ตราบต่อเฒ่าภริยาทั้งบุตตาและลูกเต้า ขอให้เจ้าได้เป็นใหญ่แก่กว่าคนทั้งหลาย เจียมสบายบางล้ำเลิศ ข้าแก้วเกิดดอกกลางห้อง ทั้งเลพลและไพร่น้อย อายุค่อยจักจีวัง ขอให้มีอายุดอกยืนยาวอย่าน้อย ขอให้ได้ฮอดร้อยดอกเก้ารอบเท่านาน ฝูงหมู่สัตว์ตัวมารอย่ามาบังเบียดได้ ขอให้พระแก่นไทยดอกเจ้าผู้มีบุญมาซอยคูณซอยยอขวัญเจ้าเด้อ สีมื้อนี้แม่นมื้อดี สีมื้อนี้แม่นมื้อมั่น มั่นในเจ้ามั่นนะ ยิ่งกว่าก้อนพระแอนนะ มั่นในเจ้ามั่นยิ่งกว่าแท่นพระจวง พระจันทร์มั่นในเจ้ามั่นยิ่งกว่าเครือเขาหลวง ไกรลาสมั่นในเจ้ามั่นยิ่งกว่าอากาศสูงตะวัน มั่นในเจ้ามั่นนะ ยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้ง มั่นในเจ้ามั่นยิ่งกว่าเขากวางยามเดือนสี่ มั่นในเจ้ามั่นยิ่งกว่าสาวจีลูกสาว พญาแถนพญาพรหมฟากฟ้า มื้อนี้แม่นมื้อสง่า หมอทว่ามื้อแข่ง วันดีวันดีที่อาวุธโชคตกใบดี แม่นตกไม้จันทน์ขันใบดี แม่นขันไม้แก้ว ขุนนางตกแต่งแล้วจึงย่อมา เพิ่นจึงได้อาราธนาอาจารย์โพชราช มานั่งอาดอกคุณละขวัญนะ คุณขวัญขึ้นเสมอจอมปราสาท คุณขวัญขึ้นเสมอธาตุดอกศรีจันทน์นะ บัดนี้ข้าจักได้สู่ขวัญแก้วผู้เกิดกลางเมือง บุญเนืองงามยิ่งย่อย ทั้งหนุ่มน้อยและปานกลาง ทั้งสาวงามและเฒ่าแก่พ่อแม่พร้อม ลูกเต้าและนารี ทั้งเศรษฐีและถ้วยคำ ส่วนหน้าหมู่เจ้าเมืองบุญเนืองงามเลิศฟ้า ขึ้นขี่คอม้าแก้วมาเอิ้นเรียกดอกเอาขวัญนา มาพลันพำพร้อมพ่อแม่เฒ่าแก่ มานั่งล้อมเจ้านั้นอยู่สลอน เมื่อแต่เฮาตอนนี้แล้วย่อพาขวัญขึ้นนา มันก็บ่มีแก่น เบิดแต่เฮาตอนนี้แล้ว ย่อพาขวัญขึ้นมันก็บ่มีได้ ข้าขอเชิญพระแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญนา มาซอยคูณซอยย่อเอาขวัญเจ้าเด้อนะ ข้าจะเชิญเอานางมาดฟ้าผู้อยู่กำดอกไฟเหนือ ข้าจะเชิญเอานางคำเสือผู้อยู่กำไฟใต้ ข้าจะเชิญเอานางเอกไก่ผู้อยู่อาสนะคำ มาซอยคูณซอยย่อเอาขวัญเจ้าเด้อ 10 หมอสันดำลุกมาแต่ภูน้อย 30 หมอน้อยลุกมาแต่เมืองสวง 40 หมอหลวงลุกมาแต่เมืองฟ้า 50 หมอกาลุกมาแต่ <coughs> ภูหอภูหงมาซอยคุณ ซอยยอเอาขวัญเจ้าเด้อ หมออันนี้แม่นหมอปาจาคาถานี้ แม่นคาถาตั้งแต่เขา หมอเฒ่าแต่โบราณเก็บไว้ยอ เพิ่นสิเอามาหมุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูณ เพิ่นสิเอามาค้ำเจ้าแล้วน้ำเต้าแก้ว ออกบ่กินเย็นก็หากเป็นแท้ดอกดีเลียม คือดังฤาษีอยู่ฟากฟ้า มีควายขาเหลือหลาย งัวควายหลายคับคอก ช้างม้าออกเนืองนั้น คำตันแก้ววิเศษ คำเหลี่ยมไม้โพธิ์ชัย สีไว้วรแก่นนา โอแจกานั้นแม่นหุลมาน คนกล้าหาญนั้นแม่นท้าวสังคี เทพมาแก้วละควรละเขา แม่นลาสู่ขวัญนาว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
เอิ้นไปเสีย
ขวัญเจ้าไปผูกผู้เป็นฮากก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปผูกหมากเป็นใบก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญหัวเจ้าไปผูกหัวสิไคเขียวอ่อนนะ ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ มานำทางคนทอง มานำกองดอกคนเที่ยว มากินข้าวต้มและของหวานนะ มากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอเฒ่าเอิ้นจอยจอย คำขวัญละจอง จงกล่าวมา มาว่ามาเยอะ ขวัญ เอิ้นเถอะแม่
ได้บอกว่านี่
มาทั้งขวัญในและขวัญนอกขวัญออก และขวัญข้างขวัญเอวบา ต้มจิ้วขวัญดอกน้อย
เอิ้นมาหยังล่ะขวัญ
ขวัญผมดำตัว ขวัญปากตาด แล้วเจรจาทั้งขวัญตาและขวัญคิ้ว ขวัญนิ้วและขวัญแขน ขวัญขาแผ่นและกลางไหล่ ละไม้นั้นขวัญหู ก็ให้มาซามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
กินข้าวปีให้เจ้ามาเคี้ยวหมากปีให้เจ้าคาย ให้เจ้าคืนดอกมาได้ดอกทองเป่า ให้เจ้ามาอยู่สืบสร้างขันดอกแม่มารดาเจ้าเด้อ ทั้งปิตาและเสื้อโคตร เจ้าอย่าได้กิ้วโกรธดอกโกธา ให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้าตราบต่อเฒ่า เสียราคาให้มียศถาศักดาล้ำเลิศ สมบัติเกิดอนันตัง สักโกสักกายังองอาจ อย่าขาดแคล้วกรุงศรี ให้อยู่สุขสวัสดี ให้ได้เป็นเศรษฐีตราบต่อเจ้าต่อเฒ่า อายุเจ้าได้ 120 ขวบพระวัสสา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ้ย ชัยยะภวัง ชัยมังคลัง ชัยยมหามงคล สุขสมบูรณ์จงมีแก่ท่าน ทุกคนทุกคนก็ข้าเทอญ